สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher สิริประภาอีกเช่นเคย ในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การออกแบบและการเขียนอัลกอริทึมนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามีการเรียนการสอนเรื่องการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะคะ Teacher จะขอทบทวนเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ภาษาธรรมชาติคือรูปแบบภาษาที่มนุษย์เข้าใจ หรือเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกัน มีรูปแบบภาษาที่ไม่ตายตัวแน่นอน เป็นไปตามธรรมชาติตามเชื้อชาตินะคะ และก็ภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาคอมพิวเตอร์คือ โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่โปรแกรมเมอร์เขียนไว้เพื่อใช้สั่งงาน ตามรูปแบบและโครงสร้างของภาษา ภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 5 ยุค 1. ยุคของภาษาเครื่อง 2. ยุคของภาษาแอสเซมบลี 3. ยุคของภาษาชั้นสูง 4. ยุคของภาษาขั้นสูงมาก และ 5. ยุคของภาษาธรรมชาตินะคะ ระดับของภาษา การใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องหมายทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ทำงานตามที่ต้องการ จำเป็นต้องมีการกำหนดภาษาสำหรับใช้ติดต่อสั่งงานกับคอมพิวเตอร์นะคะ ระดับของภาษาก็จะแบ่งออกได้เป็น 3 ระดับด้วยกัน ได้แก่ ภาษาระดับต่ำ ภาษาระดับกลาง และภาษาระดับสูงนะคะ การเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะคะ คือการบรรยายขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม โดยใช้มนุษย์เพื่ออธิบายถึงลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม ตามลำดับขั้นตอนการทำงานก่อนหลังนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ topic ของเราคือ การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนการสอน เราไปพบกับ conversation กันก่อนเลยนะคะ Student อย่าลืมอ่านตาม conversation ให้ teacher ด้วยนะคะ Let's go.
Some vocabulary you should know. Pandemic. An occurrence in which a disease spreads very quickly over a wide area New normal. The new behavior and lifestyle society Flatten the curve. Public health strategy to slow down the spread of infection over a period of time.
Rona. Slang for a global pandemic that put the entire world on lockdown. Quarantine. A strict isolation imposed to prevent the spread of disease.
ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ conversation ของเรานะคะ มาพบกับคำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้หรือ vocabulary นะคะ เดี๋ยวเรามา spell ไปพร้อมกันเลยนะคะ Number one, pseudocode P S E U D O C O D E อ่านว่า pseudocode หมายถึงรหัสจำลอง Number two, algorithm A L G O R I T H M อ่านว่า algorithm หมายถึงขั้นตอนวิธี Number three, natural language N A T U R A L L A N G U A G E อ่านว่า natural language หมายถึงภาษาธรรมชาติ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้หรือ vocabulary นะคะ Student อ่านตามให้ teacher กันบ้างไหมคะ ก็มาพบกับช่วงแบบพัฒนาทักษะลับสมองอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง เดี๋ยวเราไปดูข้อ 1 กันเลยนะคะ Let's go. Number one การเขียนอัลกอริทึมข้างต้น เป็นการเขียนอัลกอริทึมแบบใด กอไก่ แบบผสม ขอไข่ แบบผังงาน คอควาย แบบบรรยาย งองู แบบรหัสจำลอง Very good. Number one เฉลย ข้ององู เพราะจากอัลกอริทึมข้างต้น เป็นรูปแบบการเขียนอัลกอริทึมแบบรหัสจำลอง โดยเป็นการใช้ข้อความสั้นๆ เพื่ออธิบายขั้นตอนการทำงาน Number two ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับภาษาธรรมชาติ กอไก่ รูปแบบภาษาที่มนุษย์เข้าใจ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกัน ขอไข่ การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง สามารถสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน คอควาย การเขียนอัลกอริทึมแบบผังงานทำให้เห็นลำดับแนวความคิดในการทำงาน งองู การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง ควรใช้รูปแบบภาษาที่สั้น กระชับ เข้าใจง่าย Very good. Number two เฉลย ข้อกอไก่ เพราะภาษาธรรมชาติเป็นรูปแบบภาษาที่มนุษย์เข้าใจ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกัน รูปแบบภาษาไม่ตายตัวแน่นอน Number three ภาษาคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ยุค กอไก่ 1 ยุค ขอไข่ 3 ยุค คอควาย 5 ยุค งองู 4 ยุค Very good. Number three เฉลย คอควาย 5 ยุค Number four ระดับของภาษาคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งได้กี่ระดับ กอไก่ 6 ระดับ ขอไข่ 5 ระดับ คอควาย 2 ระดับ งองู 3 ระดับ Very good. Number four เฉลย ข้ององู 3 ระดับได้แก่ ภาษาระดับต่ำ ภาษาระดับกลาง ภาษาระดับสูง Number five ข้อใดหมายถึงการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ กอไก่ การบรรยายขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม โดยใช้ภาษามนุษย์เพื่ออธิบายถึงลำดับขั้นตอนการทำงาน ขอไข่ โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่โปรแกรมเมอร์เขียนขึ้นเพื่อใช้สั่งงาน คอควาย การเขียนอัลกอริทึมแบบผังงานไม่เป็นที่นิยมเพราะเข้าใจยาก งองู การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองเป็นวิธีการเขียนโปรแกรมที่ดีที่สุด Very good. Number five เฉลย ข้อกอไก่ เพราะภาษามนุษย์เพื่ออธิบายถึงลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม พิจารณาข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถาม number 6 กอไก่ทำให้ดูทันสมัยก้าวทันโลก ขอไข่ทำให้เข้าใจปัญหาต่างๆในการทำงานได้มากขึ้น คอควายทำให้สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างถูกต้องแม่นยำตรงประเด็น งองูทำให้ลดเวลาการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้น Number 6 นักเรียนคิดว่าหากนำความรู้เรื่องอัลกอริทึมมาปรับใช้ในการทำงาน จะมีผลดีตามข้อใด ข้อกอไก่ กอไก่ ขอไข่ และคอควาย ข้อขอไข่ กอไก่ ขอไข่ และงองู ข้อคอควาย ขอไข่ คอควาย และงองู ข้ององู กอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองู Very good เก่งมาก ๆ เลยค่ะ student Number 6 เฉลยข้อคอควาย เพราะการนำความรู้เรื่องอัลกอริทึมมาปรับใช้ในการทำงาน จะช่วยให้เข้าใจปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้น สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้แม่นยำตรงประเด็น และลดเวลาการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดียิ่งขึ้น ให้ student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 11 นะคะ ข้อความที่ teacher ทำไว้ตัวสีแดงนะคะ ให้ student ขีดเส้นใต้วงกลมหรือไฮไลท์ข้อความนะคะ ไว้เพื่อทบทวนในการอ่านหนังสือสอบนะคะ อย่าลืมวงกลมไฮไลท์ข้อความขีดเส้นใต้ตามความเข้าใจของ student ด้วยนะคะ การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง รหัสจำลอง pseudocode นะคะ คือ รูปแบบภาษาที่มีโครงสร้างที่ชัดเจน กระชับ เพื่อใช้อธิบายขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึมใด ๆ โดยไม่ขึ้นกับภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง และสามารถแปลงรหัสจำลองเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ได้ง่าย โดยรหัสจำลองสามารถใช้รูปแบบคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยก็ได้ อีกทั้งยังสามารถใช้คำสั่งเฉพาะที่มีอยู่ในภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มาช่วยในการเขียนรหัสจำลองได้ ดังนั้น รหัสจำลองจึงคล้ายคลึงกับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ จึงเป็นเครื่องมือที่นิยมใช้ในการอธิบายขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึมของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง เป็นคำสั่งที่จำลองความคิดเป็นลำดับขั้นตอน โดยใช้สัญลักษณ์เป็นประโยคภาษาอังกฤษ รหัสจำลองไม่ใช่ภาษาทางคอมพิวเตอร์ จึงไม่สามารถนำไปประมวลผลได้ และไม่สามารถสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่ง แต่เป็นการเขียนจำลองคำสั่งจริงแบบย่อตามอัลกอริทึมของโปรแกรมระบบ เพื่อนำไปพัฒนาเป็นการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ได้ ตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษเขียนจำลองคำสั่ง Input a number ใส่ข้อมูลนำเข้าค่าเป็นตัวเลข Find the sum of the number คำนวณรวมค่าตัวเลขที่นำเข้า Print the sum แสดงผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หลักเกณฑ์การเขียนรหัสจำลอง 1. ควรใช้คำสั่งเป็นรูปแบบภาษาที่สั้น กระชับ เข้าใจง่าย เช่น Start หมายถึงการเริ่มต้นทำงาน Stop หมายถึงการจบการทำงาน 2. ควรมีหมายเลขลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน 3. ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมายวรรคตอน 4. รหัสจำลองไม่ขึ้นกับภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง 5. ในหนึ่งบรรทัดให้มีคำสั่งเพียงคำสั่งเดียว 6. ในการเขียนคำสั่งให้เรียงจากบนลงล่าง และมีจุดสิ้นสุดเพียงจุดเดียว หลังจากที่เรียนมาบ้างแล้วนะคะ teacher มีคำถามมาถาม student อีกเช่นเคยนะคะคำถามคือ รหัสจำลองมีประโยชน์ต่อการเขียนโปรแกรมอย่างไร ว่าแต่เอ๊ะจะมีใครรู้คำตอบบ้างไหมนะ Very good เก่งมาก ๆ เลยนะคะ student คำตอบข้อ 1 เป็นเครื่องมือในการกำหนดโครงร่างกระบวนการทำงานของการเขียนโปรแกรมแต่ละโปรแกรม 2. เป็นต้นแบบในการทบทวน ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาโปรแกรมของโปรแกรมเมอร์และนักวิเคราะห์ระบบ 3. เป็นตัวกำหนดงานเขียนโปรแกรม เพื่อให้โปรแกรมเมอร์นำไปพัฒนา เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามกระบวนการที่ได้จำลองกระบวนการจริงไว้ในรหัสจำลอง Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 12 นะคะ ตัวอย่างการอธิบายการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยม และแสดงผลลัพธ์การคำนวณด้วยการใช้รหัสจำลอง สูตรการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับความกว้างคูณความยาว ออกแบบอัลกอริทึม รหัสจำลอง 1. Start 2. Input Weight 3. Input Length 4. Compile Area เท่ากับ Weight คูณ Length 5. Output Area 6. Stop ภาษาธรรมชาติ 1. เริ่มต้นการทำงาน 2. นำเข้าข้อมูลความกว้างของสี่เหลี่ยม 3. นำเข้าข้อมูลความยาวของสี่เหลี่ยม 4. คำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับความกว้างคูณความยาว 5. แสดงผลพื้นที่สี่เหลี่ยม 6. จบการทำงาน อัลกอริทึมแบบรหัสจำลอง Pseudocode ลักษณะการเขียนอัลกอริทึมแบบรหัสจำลอง เป็นการเขียนแสดงขั้นตอนการทำงาน โดยใช้ข้อความสั้นๆ ง่ายๆ ที่เป็นวลี นิยมใช้เป็นภาษาอังกฤษ และไม่ขึ้นกับภาษาคอมของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง ตัวอย่างอัลกอริทึมแบบรหัสจำลอง การคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม Start 1. Read x 2. Read y 3. Compile area เท่ากับวงเล็บเปิด x ดอกจัน y วงเล็บปิด ทับ 2 4. Print area ข้อดีของการเขียนอัลกอริทึมแบบรหัสจำลอง เขียนง่าย ประหยัด แก้ไขเพิ่มเติมได้ง่าย สามารถอธิบายลำดับความคิดได้มากกว่าผังงาน ใช้ตรวจสอบลำดับการทำงานได้ ข้อเสียของการเขียนอัลกอริทึมแบบรหัสจำลอง เป็นข้อความสั้นๆ อาจทำให้เกิดความเข้าใจที่แตกต่างกัน ภาษาท้องถิ่นทำให้ต่างชาติต่างภาษาไม่เข้าใจ ไม่สามารถมองเห็นภาพรวมของอัลกอริทึมได้ ประโยชน์ของรหัสจำลอง เป็นเครื่องมือในการกำหนดโครงร่างกระบวนการทำงานของการเขียนโปรแกรมแต่ละโปรแกรม 2. เป็นต้นแบบในการทบทวน ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาโปรแกรมของโปรแกรมเมอร์และนักวิเคราะห์ระบบ 3. เป็นตัวกำหนดงานเขียนโปรแกรม เพื่อให้โปรแกรมเมอร์นำไปพัฒนา เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามกระบวนการที่ได้จำลองกระบวนการจริงไว้ในระบบรหัสจำลอง Teacher จะทำการทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเรามีการเรียนเรื่องการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง รหัสจำลองคือรูปแบบภาษาที่มีโครงสร้างที่ชัดเจน กระชับ เพื่อใช้อธิบายขั้นตอนในการทำงานของอัลกอริทึม โดยไม่ขึ้นกับภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง เป็นคำสั่งที่จำลองความคิดเป็นลำดับขั้นตอน โดยใช้สัญลักษณ์เป็นประโยคภาษาอังกฤษ เพื่อนำไปพัฒนาเป็นการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ได้ สรุป รหัสจำลอง Pseudocode คือ รูปแบบภาษาที่มีโครงสร้างที่ชัดเจน กระชับ เพื่อใช้อธิบายขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึมใด ๆ โดยไม่ขึ้นกับภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง เป็นคำสั่งที่จำลองความคิดเป็นลำดับขั้นตอนโดยใช้สัญลักษณ์เป็นประโยคภาษาอังกฤษ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ ในสัปดาห์นี้ ให้ Student ตามงานค้างส่งให้เรียบร้อย และทบทวนเนื้อหาจากคลิปวิดีโอ และในหนังสือเรียนหน้า 11 ถึงหน้า 12 นะคะ เป็นการทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาแล้วนะคะ จับใจความสำคัญอ่านประเด็นเนื้อหาต่างๆ เพื่อไว้ทำการสอบปลายภาคนะคะ
การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองนะครับ ซึ่งการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองนะครับ จะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องมาจากการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะครับ ก็คือจะเป็น step ถัดมานั่นเอง เพื่อสร้างความเข้าใจให้เราเกี่ยวกับการเขียนอัลกอริทึมนั่นเองมาดูกันเลยว่ามันคืออะไร รูปแบบการเขียนอัลกอริทึมนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยในหัวข้อที่1เนี่ยซึ่งเราพูดกันไปแล้วนะครับ ก็คือการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงรหัสจำลองกันนะครับ ต่อไป ย้อนรอยนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ยังทำไมเจอเปิดมาก็เจออันนี้เลยไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ให้ข้างบนนะครับ เพื่อที่จะย้อนกลับไปดูในส่วนของการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของจากตอนที่แล้วนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว ต่อไป การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองนะครับ คืออะไร คือการบรรยายขั้นตอน เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นภาษาธรรมชาติเนี่ยก็เป็นการบรรยายเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองเนี่ยก็คือการบรรยายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม โดยใช้ภาษาที่กระชับชัดเจน อยู่ตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการบรรยายขั้นตอนของการทำงานของโปรแกรมเนี่ยโดยใช้ภาษาที่กระชับและชัดเจน ซึ่งต่างจากภาษาธรรมชาติตรงที่ว่าภาษาธรรมชาติเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าจะต้องเขียนสั้นๆนะต้องเขียนยาวๆนะคือภาษาธรรมชาติก็แล้วแต่จะพูดแล้วแต่จะอธิบายไปเลยนะครับ ซึ่งความต่างมันก็อยู่ตรงที่ว่ารหัสจำลองเนี่ยเขาจะใช้ภาษาที่กระชับและก็ชัดเจนนะครับ เพื่ออธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม โดยไม่ขึ้นกับภาษาใดภาษาหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับภาษาธรรมชาตินะครับ ก็คือใช้ภาษาอะไรก็ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับทั่วไปแล้วนะครับ เราจะใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นคำง่ายๆ สั้นๆ ในการอธิบาย ทำนองนี้นะครับ มาดูกันเลยต่อไป ในความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ก็คือเราก็ยกตัวอย่างการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ ก็คือการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี่แหละ ซึ่งก็นำตัวอย่างเดิมเนี่ยกลับมาเพื่อเสริมความเข้าใจนะครับ อันนี้ก็คือความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็จะมาทบทวนว่าสูตรมันคืออะไรครับ ก็คือสูตรสามเหลี่ยมก็คือ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนั่นแหละครับเราก็จะไปอย่างรวดเร็ว ตัวนี้ก็จะเป็นความเดิมตอนที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ จากสูตรทางคณิตศาสตร์แล้วก็มาพูดในทางคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้เรากำลังจะพูดถึงการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับภาษาธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างกันยังไง ถ้าเรามองที่มุมซ้ายตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น step การเขียนแบบภาษาธรรมชาตินะครับ ซึ่งมาจากตอนที่แล้วนั่นแหละครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นรหัสจำลองนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ หนึ่งนะครับ ก็ start มาเลยครับ ก็คือ start ก็คือเริ่มต้นแหละก็คือเริ่มต้นการทำงาน 2 input height height ก็คือความสูง ก็คือนำเข้าความสูงเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วก็ input base base นี่คือฐาน ก็คือไอ้ข้างบน height ก็คือความสูง base ก็คือฐานใช่ไหมล่ะครับ ก็คือเราก็จะคล้ายๆกับตรงนี้นะครับ ผมพยายามที่จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าตรงด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมีขั้นตอนเท่ากัน ต่างกันตรงที่ว่าการเขียนจะต่างกันนะครับ 4คำนวณนะครับ compute area เท่ากับ1ส่วน2คูณ height คูณ base อันนี้พูดไทยแทรกภาษาอังกฤษนะอาจจะเป็นแปลวๆจักหน่อย โอเคนะครับ ก็คือการ compute ก็คือการคำนวณนั่นเองนะครับ ก็คือ area ก็คือพื้นที่นะครับ1ส่วน2คูณ ความสูงแล้วก็คูณฐานครับจากนั้นนะครับในขั้นตอนที่ 5 เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือ output ก็คือแสดงผลของพื้นที่ที่เราได้นั่นเอง แล้วก็จบการทำงานนะ อันนี้คือรหัสจำลองซึ่ง นักเรียนที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วแหละว่ามันต่างกันยังไง ซึ่งค่อนข้างจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยถูกต้องไหมครับ อันนี้จะเป็นรหัสจำลองแบบแปลไทย แปลไทยจริงๆนะครับ ก็คือก็จะเปรียบเทียบก็คือ ครูก็จะยกตัวรหัสจำลองตัวนี้ก็คือย้ายมาตรงนี้แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปข้างหลังด้วย เพื่อสร้างความเข้าใจให้นักเรียนนั่นเองนะครับ โดยลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้ ในส่วนของวันนี้นะครับ เพิ่มเติมก็คือเราจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง ไปดูกันเลย การหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ปกติแล้วรูปสี่เหลี่ยมมันก็จะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องไหมครับสี่เหลี่ยมข้างมุมอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเนี่ยสี่เหลี่ยมธรรมดาหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองนะครับ ซึ่งต่างจากสามเหลี่ยมนิดเดียวนะครับ ไม่ต่างกันมาก ในส่วนของภาษาธรรมชาตินะครับ เราก็จะนำเข้าข้อมูลก็คือเริ่มต้นทำงานแล้ว แล้วก็นำเข้าข้อมูลความกว้าง นำเข้าข้อมูลความยาวนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการคำนวณ โดยใช้สูตรเลย ก็คือใช้สูตรที่เราใช้ในทางคณิตศาสตร์นั่นแหละ ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับกว้างคูณยาวนั่นเอง จากนั้นในขั้นตอนที่ 5 ก็จะแสดงผลพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมออกมา แล้วก็จบการทำงาน อันนี้ก็คือภาษาธรรมชาตินะครับ ต่อไปนะครับ เราจะยกตัวอย่างเป็นรหัสจำลองขึ้นมานะครับ สังเกตจะเห็นกันชัดเจนเลยแหละครับว่ามันต่างกันมากนะครับ ก็คือความกระชับในการเขียนมันจะต่างกัน แล้วก็มันก็สื่อความหมายได้ตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้นะครับในขั้นตอนที่ 1 ของส่วนของรหัสจำลองก็คือ start ก็คือเริ่มต้นการทำงานนั่นเอง แล้วก็2ผมจะเปิดคำแปลไปด้วยเลยกันโอเค ในขั้นตอนที่ 2 ก็คือ input width นะครับ width ก็คือความกว้างนั่นเองนะครับก็คือนำเข้าความกว้างที่เราวัดได้นั่นเอง แล้วก็3นะครับก็คือ input length ก็คือความยาวนะครับนำเข้าความยาวเข้ามาปั๊บทีนี้พอเราได้ความกว้างแล้วก็ความยาวแล้วก็คือ width กับ length เนี่ยทีนี้เราก็จะเอาไป compute นะครับก็คือนำไปคำนวณก็คือ ตั้งตัวแปรขึ้นมาก็คือ area เท่ากับ width คูณ length นั่นเองนะครับก็คือเข้าสูตรเดิมพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือเท่ากับกว้างคูณยาวนั่นเอง จากนั้นพอได้ผลลัพธ์ออกมา ก็แสดงเป็น output output ก็คือแสดงผลนำออกมานะครับ output ผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณนะครับ แล้วก็จบการทำงาน ครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่ต่างจากการเขียนภาษาธรรมชาติเลย ถูกต้องไหมครับ ต่างกันตรงที่ว่าวิธีการที่เราจะใช้ภาษานะครับ ก็คือปกติเราก็จะพูดไปซะยืดเยื้อยืดยาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของรหัสจำลองเนี่ยเราก็จะใช้ภาษาที่มันกระชับขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนิยมใช้เป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเป็นสากลมากกว่าหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วที่ผมทำงานมาเนี่ยผมก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันเวลาเรานำไอ้รหัสจำลองเนี่ยไปแปลไปลงผังงานหรือก็นำไปสู่การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราตั้งค่าตัวแปรได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ สุดท้ายแล้วนะครับก็ อาจจะเกิดความงุนงงหรือความไม่เข้าใจอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับ ก็ให้ลองย้อนกลับไปดูอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อสร้างความงงงวยให้ตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าอาจจะทำความเข้าใจได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไร ก็อยากให้พยายามดูพยายามอ่านนิดนึงนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ แล้วก็
หากใครมีข้อสงสัยสามารถติดต่อ teacher ผ่านทางไลน์กลุ่ม หรือใน Google Classroom นะคะ วันนี้สิ้นสุดการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ พบกับ teacher สิริประภาได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ